สุนัขตำรวจหญิงตั้งครรภ์ไม่หยุด แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบกลับพบสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ใต้ผ้าห่มนั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรอยู่ และสิ่งที่ซ่อนอยู่ในกล่องไม้เก่าอาจไม่ใช่มนุษย์ เรื่องจริงสุดระทึกที่ทำให้ทุกคนต้องขนลุก แล้วคุณหลักกล้าดูจนจบหรือไม่ สุนัขตำรวจเห่าหญิงตั้งครรภ์ไม่หยุดผ่านไป 30 นาที ความจริงปรากฏทำเอาทุกคนตกตะลึง แสงแดดยามเช้าส่องลอดหน้าต่างสถานีตำรวจอย่างอ่อนโยน อากาศอบอ้าวเล็กน้อยกลิ่นกาแฟคลุ้งในอากาศ เสียงเห่าดังลั่นมาจากลานจอดรถด้านหลัง เจ้าตูบตำรวจพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดชื่อเบรเวอร์ มันกำลังเห่าใส่หญิงสาวท้องแก่คนหนึ่ง หญิงสาวสวมชุดคลุมท้องสีชมพูซีดสีหน้าตื่นตระหนก เจ้าหน้าที่สองคนรีบวิ่งออกไป เบรเวอร์ หยุด แต่มันไม่หยุดมันยังเห่าไม่หยุด หญิงสาวยืนตัวแข็ง มือข้างหนึ่งจับท้องอีกข้างจับราวกำแพง สายตาทุกคู่จับจ้อง เบรเวอร์เริ่มหมุนวนรอบตัวเธอ มันไม่กัดไม่ขู่ แค่เห่าเห่าและเห่า ผู้คนเริ่มมุงดู บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย บางคนเริ่มพึมพำว่ามันเป็นอะไรของมัน เจ้าหน้าที่สัตวแพทย์ถูกเรียกตัวด่วน ทุกคนกังวลว่าหญิงตั้งครรภ์จะได้รับอันตราย เธอพยายามพูดว่า ฉันไม่ทำอะไรเลยนะ เสียงเธอสั่นไร้เรี่ยวแรง 30 นาทีผ่านไป เบรเวอร์จู่ๆก็หยุดเห่า มันจ้องไปที่กระเป๋าถือของหญิงสาว ค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ แล้วมันนั่งลงขาหน้าข้างหนึ่งตะปบกระเป๋านั้นเบา ฮ่าฮ่าเจ้าหน้าที่รีบขออนุญาตเปิดกระเป๋า หญิงสาวลังเล มือของเธอสั่นเล็กน้อย เมื่อซิปถูกเปิด กลิ่นแปลกๆลอยออกมา กลิ่นเหล็กกลิ่นคาวเลือด ข้างในกระเป๋ามีผ้าขนหนูพันของบางอย่างไว้แน่นหนา เจ้าหน้าที่คลี่ผ้าออกช้า ฮ่าฮ่าสิ่งที่อยู่ข้างในทำให้ทุกคนตาเบิกกว้าง ไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่ยาเสพติด แต่เป็นมือของทารก เล็กจิ๋ว นิ้วทั้งห้าชัดเจน ผิวซีดเงียบงันไร้ชีวิต เสียงหนึ่งหลุดออกจากฝูงชน นั่นมัน เด็กจริงๆใช่ไหม เจ้าหน้าที่หญิงรีบเข้าไปตรวจสอบ ใบหน้าเธอซีดเผือดริมฝีปากสั่น นี่ไม่ใช่ตุ๊กตา ทุกอย่างเงียบงัน แม้แต่เบรเวอร์ก็ไม่ออกเสียงอีก มันแค่เฝ้ามองหญิงสาวนิ่งๆ หญิงสาวเริ่มร้องไห้ เสียงสะอื้นของเธอดังสะท้อนในลานจอดรถ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งค่อยๆประคองเธอ อีกคนรีบโทรเรียกแพทย์ หญิงสาวหมดสติในอ้อมแขนเจ้าหน้าที่ เลือดเริ่มซึมออกจากกระเป๋า หยดลงพื้น ทีละหยด แดงฉานบนพื้นซีเมนต์ ทีมแพทย์ฉุกเฉินมาถึง รีบตรวจดูร่างหญิงสาว และของในกระเป๋า ทารกนั้น เพิ่งคลอดไม่เกิน1 ชั่วโมง แต่ไม่มีสัญญาณของการหายใจ เบรเวอร์ยืนเฝ้าอยู่ข้างๆ สายตามันยังไม่ละจากทารกแม้แต่นิดเดียว หัวหน้าสถานีเดินเข้ามา สีหน้าเคร่งเครียด โทรหานิติเวชเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครพูดอะไรต่อ มีเพียงเสียงลมพัด กับเสียงหายใจหนักๆของเบรเวอร์ และเบื้องหลังความเงียบนั้น ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยอีกขั้น หนึ่งในเจ้าหน้าที่ตรวจสอบร่างหญิงสาวอย่างละเอียด พลันสังเกตเห็นรอยแผลใหม่ที่ต้นขาด้านใน รอยแผลไม่ใช่จากการคลอดตามธรรมชาติ มันคือรอยกรีด ฝีมือใครบางคนที่รู้ว่าต้องลงมีดตรงไหน หมอนิติเวชเดินทางมาถึง เขามองทารกที่ไร้ชีวิตในผ้าขนหนู คิ้วขมวดริมฝีปากขยับเบาๆ นี่คือการผ่าทารกออกมาทั้งที่แม่ไม่ได้เป็นผู้ตั้งครรภ์ เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบลาน เจ้าหน้าที่หลายคนหันไปมองหน้ากัน สับสนตกใจจับต้นชนปลายไม่ถูก หญิงสาวคนนั้น ไม่เคยตั้งครรภ์ เจ้าหน้าที่อีกคนรีบวิ่งไปค้นข้อมูลจากทะเบียนประชาชน เธอไม่มีประวัติเฝ้ารับฝากครรภ์ ไม่มีเอกสารใดๆเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ ทีมแพทย์รีบวางหญิงสาวบนเปล ระหว่างนั้นเธอเริ่มรู้สึกตัว เธอกระซิบเบาๆ ฉันแค่อยากได้ลูกแค่คนเดียว ประโยคนั้นทำให้หัวใจของทุกคนกระตุก เสียงของเธอไม่ใช่เสียงของผู้ป่วย แต่เป็นเสียงของใครบางคนที่หลงไปในความมืด เบรเวอร์คำรามต่ำ หางตั้งตรง เหมือนมันสัมผัสได้ว่ายังมีบางอย่างมากกว่านั้น ในเสื้อคลุมของหญิงสาว มีรอยเลือดอีกหลายจุด และใต้เสื้อของเธอ ซ่อนไว้ด้วยผ้าพันแผลที่มีเลือดซึม เจ้าหน้าที่หยิบมีดผ่าตัดออกมาจากกระเป๋าเล็กอีกใบ มันยังมีคราบเลือดสดใหม่ ใบมีดสั่นเล็กน้อยในมือเจ้าหน้าที่ ผู้กองสบตากับเบรเวอร์ แล้วพูดเบาๆ เจ้าหมาตัวนี้ช่วยชีวิตไว้มากกว่าหนึ่งชีวิตแน่ เจ้าหน้าที่อีกคนเดินเข้ามารายงาน พบศพหญิงตั้งครรภ์จริงในห้องพักเช่าชานเมือง ถูกทำร้ายจนหมดสติ และถูกผ่าท้องอย่างโหดร้าย ไม่มีเสียงใดตอบกลับ เพียงความเงียบที่ปกคลุม เบรเวอร์ยังคงยืนอยู่ที่เดิม ตาไม่กระพริบ มองตรงไปยังหญิงสาวบนเปล ราวกับกำลังรอคำตอบสุดท้ายจากเธอ หญิงสาวเบิกตากว้าง เหมือนตกใจที่ความจริงถูกเปิดเผย ริมฝีปากเธอสั่น เธอพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียง เจ้าหน้าที่จับมือลงบนบ่าของเธอ น้ำตาเธอเริ่มไหล แต่ไม่ใช่เพราะเสียใจ มันคือความรู้สึกถูกเปิดโปง ทำไมถึงทำแบบนี้ เสียงเจ้าหน้าที่ถามเบาๆ เธอกลืนน้ำลาย แล้วกระซิบ เธอไม่สมควรมีลูก ทุกสายตาในที่นั้นแข็งค้าง หัวหน้าทีมสืบสวนยืนนิ่ง คำพูดนั้นหนักเกินกว่าจะกลืนลงไปได้ง่ายๆ ฉันเห็นเธอเดินผ่านบ้านฉันทุกวัน อุ้มท้องอย่างมีความสุข เธอยิ้ม น้ำเสียงของหญิงสาวเปลี่ยนไป กลายเป็นโทนแห้งแล้งเย็นชา แล้วฉันล่ะ ใครเคยหันมามองฉันบ้าง เบรเวอร์คำรามอีกครั้ง เสียงต่ำแต่แหลมบาดใจ หญิงสาวหันไปมองมัน สีหน้าเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่มีความสุขใดๆปะปน เจ้าหน้าที่รีบพาตัวเธอขึ้นรถพยาบาล เสียงไซเรนดังขึ้น แหวกอากาศอันเงียบงันของเช้าวันนั้น เบรเวอร์นั่งลงที่พื้น มองตามรถพยาบาลจนลับสายตา ไม่มีเสียงเห่าอีก เพียงลมหายใจสม่ำเสมอของหมาตำรวจ ที่หยุดเหตุการณ์อันน่าสะพรึงได้ทันเวลา แต่ในใจของทุกคน คำถามยังค้างคา และความจริงบางอย่าง อาจยังไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมด คืนนั้นสถานีตำรวจเงียบกว่าปกติ เอกสารรายงานถูกวางกองไว้บนโต๊ะ แฟ้มคดีถูกปิดลงชั่วคราว แต่ความรู้สึกในใจเจ้าหน้าที่ทุกคนยังไม่จบ ผู้กองเดินกลับไปยังห้องควบคุมกล้องวงจรปิด เปิดภาพจากเช้าวันก่อนหน้า หญิงสาวปรากฏในจอ เดินช้าๆผ่านหน้าสถานี มือข้างหนึ่งกอดกระเป๋าถือแน่น เธอไม่ได้มองใคร แต่สายตาเต็มไปด้วยความตั้งใจบางอย่าง ผู้กองขมวดคิ้ว แล้วกรอภาพย้อนกลับ เธอเดินผ่านสถานีหลายครั้งในสัปดาห์ที่ผ่านมา มุมกล้องจับภาพได้ชัด ทุกครั้งที่เธอเดินผ่าน เบรเวอร์เห่าขึ้นทันที ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่มันรู้ตั้งแต่ก่อนจะเกิดเรื่อง ไฟในห้องส่องลงบนขนสีน้ำตาลเข้มของเบรเวอร์ มันนอนสงบ แต่หูยังขยับเล็กน้อยเมื่อมีเสียงเคลื่อนไหว ผู้กองเดินออกมาจากห้องควบคุม มองไปที่เบรเวอร์ สายตาเขาเต็มไปด้วยคำถาม แกรู้อะไรที่เรายังไม่รู้ใช่ไหม เบรเวอร์ลืมตาขึ้น ไม่มีคำตอบ มีเพียงแววตาที่แน่นิ่ง เหมือนมันยังเฝ้าระวังอะไรบางอย่างอยู่ เวลาเกือบตีหนึ่ง โทรศัพท์ภายในสถานีดังขึ้น เสียงเจ้าหน้าที่เวรรับสายรีบตะโกน ผู้กองครับ โรงพยาบาลแจ้งมา เธอหนีไปได้ครับ ความเงียบในสถานี ถูกแทนที่ด้วยความโกลาหลทันที เจ้าหน้าที่ทุกคนลุกขึ้น ผู้กองคว้าเสื้อคลุม เบรเวอร์ลุกตามโดยไม่ต้องมีคำสั่ง แสงสีฟ้าจากไฟฉุกเฉินเริ่มสว่างวาบไปทั่วลาน เสียงเครื่องยนต์คำรามกึกก้องในยามดึก และอีกครั้ง เบรเวอร์เห่าขึ้นมา คราวนี้ ดัง และนานกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่าเสียงเห่านั้นแหลมลึก เหมือนคำเตือน เหมือนการปลุกให้ระวังบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ผู้กองขับรถนำขบวน เบรเวอร์นั่งอยู่เบาะหลัง ดวงตาจับจ้องถนนข้างหน้าไม่กระพริบ โรงพยาบาลถูกรักษาความปลอดภัยแน่นหนา แต่หญิงสาวหายไปอย่างไร้ร่องรอย ห้องพักผู้ป่วยเต็มไปด้วยรอยเลือด หน้าต่างเปิดออกกว้าง ผ้าปูเตียงถูกฉีกขาด ราวกับเธอดิ้นหนีอย่างบ้าคลั่ง ทีมสืบสวนเดินตามรอยเลือดไปจนถึงบันไดหนีไฟ หยดเลือดยังคงไหลเป็นทาง จนถึงประตูหลังอาคาร กล้องวงจรปิดจับภาพได้แค่เสี้ยววินาที เธอเดินออกไปในชุดผู้ป่วย มีดซ่อนไว้ในเสื้อ แต่สิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง คือในมืออีกข้างหนึ่ง เธออุ้มผ้าห่มผืนเดิม ที่เคยห่อร่างทารก ไม่มีทาง เสียงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดออกมาเบาๆ ไม่มีใครกล้ายืนยัน ว่าในผ้าห่มนั้น มีแค่ร่างไร้วิญญาณ หรือมีอะไรบางอย่างมากกว่านั้น เจ้าหน้าที่เริ่มปูพรมค้นหาทั่วเมือง จุดตรวจถูกตั้งขึ้นกลางดึก รูปพรรณหญิงสาวถูกส่งให้ทุกหน่วย แต่เบรเวอร์ยังคงเห่าต่อ ครั้งนี้ไม่ใช่การเตือน มันคือการเรียกให้ทุกคนฟัง เพราะมันรู้ว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ และบางสิ่งกำลังจะเริ่มต้นอีกครั้ง ในเงามืดที่ไม่มีใครมองเห็น คืนนั้นฝนเริ่มโปรยปราย หยาดน้ำกระทบพื้นถนนเสียงเบา ความเงียบยิ่งทวีคูณความอึดอัด ผู้กองนั่งอยู่ในรถ มือจับพวงมาลัยแน่น สายตาจับจ้องแผนที่ดิจิทัลบนหน้าจอ จุดแดงกระพริบคือสัญญาณสุดท้ายจากกล้องหน้าประตูโรงพยาบาล เธอกำลังมุ่งหน้าไปทางเขตชานเมือง เสียงเจ้าหน้าที่วิทยุรายงาน ในเบาะหลังเบรเวอร์เริ่มครางต่ำ หางกระดิกเบาๆแต่ไม่ใช่ด้วยความตื่นเต้น มันเป็นสัญญาณที่ผู้กองรู้ดี นั่นคือความไม่ปกติ ขบวนรถเคลื่อนไปตามเส้นทางที่มืดสนิท บ้านเรือนบางหลังดับไฟ มีเพียงแสงสลัวจากเสาไฟฟ้าริมถนน ทันใดนั้นเบรเวอร์เห่า เสียงดังจนผู้กองต้องแตะเบรก มันกระโจนไปที่ประตู ขาหน้าข่วนกระจก จ้องไปยังตรอกแคบด้านข้างตึกไม้เก่า ผู้กองเปิดประตูรถ ฝนกระทบไหล่ทันที เขาหันมองตามสายตาเบรเวอร์ แล้วคว้ากระบองไฟฉาย แสงไฟสาดเข้าไปในตรอก เงาสีขาวขยับวูบผ่านปลายกำแพง เสียงฝีเท้ากระทบพื้นเปียกน้ำ เร็วและสับสน อยู่ตรงนั้น เสียงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะโกน ตามด้วยเสียงวิ่งไล่ เบรเวอร์พุ่งนำหน้าฝ่าแอ่งน้ำละอองฝนและกลิ่นอับชื้น มันหยุดกระทันหันหน้าประตูไม้ผุพัง แล้วเห่าลั่น ผู้กองตามมาทัน มือจับปืนแน่น เขาผลักประตูเข้าไปช้าๆ เสียงบานพับลั่นเอียด ภายในบ้านเงียบสนิท มืดสลัวมีกลิ่นเหม็นอับผสมกลิ่นเลือดจางๆ ผ้าห่มผืนหนึ่งถูกวางไว้บนเก้าอี้ไม้โยก ยังคงเป็นผืนเดิม มีคราบเลือดที่แห้งกรัง ข้างในมีบางอย่างขยับเบาๆ ผู้กองหยุดหายใจชั่วขณะ ชูไฟฉายส่องช้าๆ เบรเวอร์ขู่ต่ำ ตัวแข็งเกร็ง และเห่าขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะในเงามืดของห้อง มีใครบางคน หรือบางสิ่งกำลังจ้องมองตอบกลับมา เงานั้นขยับ ช้าแต่มั่นคง ราวกับรู้ว่าทุกสายตากำลังจับจ้องมันอยู่ ผู้กองยกปืนขึ้น แต่ไม่กล้ายิง เบื้องหน้าไม่ใช่แค่เป้าหมายธรรมดา มันคือบางสิ่งที่ผิดแปลก หญิงสาวยืนอยู่ในมุมห้อง เสื้อผู้ป่วยชุ่มเลือด มือข้างหนึ่งกอดผ้าห่มแน่น อีกข้างถือมีดเปื้อนสนิม อย่าเข้ามา เสียงเธอสั่นแต่แหลม ดวงตาเบิกกว้างคล้ายคนละเมอ เบรเวอร์เห่าดัง พุ่งเข้าขวางผู้กอง ขู่หญิงสาวอย่างดุดัน วางมีดลง ผู้กองตะโกน แสงไฟฉายสั่นเล็กน้อยในมือเขา หญิงสาวสั่นหัว ช้าๆ เขายังหายใจอยู่ ฉันได้ยิน ผู้กองชะงัก มองไปยังผ้าห่มบนเก้าอี้โยก เงารูปร่างเล็กใต้ผ้าไหวเบาๆ เหมือนมีบางอย่างดิ้นขยับ ทุกอย่างนิ่งสนิท แม้แต่เบรเวอร์ก็หยุดเห่า มันจ้องไปยังผ้าห่มเหมือนต้องมน ผู้กองค่อยๆก้าวเข้าไป ระวังทุกฝีก้าว หญิงสาวยืนนิ่งน้ำตาไหลไม่หยุด ฉันแค่อยากได้ลูก เธอกระซิบ เขาเป็นของฉันแล้ว เมื่อผู้กองเอื้อมมือไปแตะผ้าห่ม เธอกรีดร้อง และเงื้อมีดพุ่งเข้าใส่ เบรเวอร์กระโจนทันที เสียงปะทะดังสนั่นในห้องแคบ เลือดกระเซ็นบนพื้นไม้ มีเสียงมีดตก ตามด้วยเสียงร้องโหยหวน ผู้กองชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะดึงผ้าห่มออก ชั้นในสุดของผ้าห่ม มีทารกตัวเล็กหายใจแผ่ว ร่างกายอ่อนแรงแต่ยังมีสัญญาณชีวิต ยังไม่ตาย พระเจ้า เสียงผู้กองแทบไม่เชื่อสิ่งที่เห็น เบรเวอร์ยืนคร่อมร่างหญิงสาวที่หมดสติ ใบหน้ามีรอยข่วนเล็กน้อย แต่มันยังคงจ้องไม่วางตา ราวกับไม่ไว้ใจเธอแม้แต่วินาทีเดียว เสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้น กำลังเสริมมาถึงแล้ว ผู้กองอุ้มทารกไว้แนบอก ดวงตายังจับจ้องหญิงสาวที่นอนแน่นิ่ง ใจเขาสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะคำถามในหัวที่ยังไร้คำตอบ เด็กคนนี้ เป็นของใครกันแน่ และทำไม ยังมีชีวิตอยู่ เสียงวิทยุยังคงดังแทรกผ่านความเงียบ แต่ผู้กองไม่สามารถขยับไปไหนได้ ทุกอย่างเหมือนหยุดอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง ทารกในอ้อมแขนของเขายังคงหายใจอ่อนๆ แต่สายตาของผู้กองไม่ได้อยู่ที่ทารก เขามองไปยังหญิงสาวที่นอนหมดสติ มือของเธอยังคงกุมมีดไว้แน่น ทำไม เขาพึมพำกับตัวเอง คำถามที่วงเวียนในหัว หญิงสาวคงจะเป็นคนที่เคยตั้งครรภ์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นภายหลังนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของการคลอดทารก เขาก้มลงไปใกล้ๆ และสังเกตเห็นว่ามีรอยแผลเล็กๆที่ท้องของเธอ รอยแผลที่มีการเย็บอย่างขาดขาดเกินๆ ราวกับไม่ใช่การผ่าตัดโดยแพทย์ เบรเวอร์ยังคงยืนเฝ้าอยู่ข้างๆ มันหันไปมองผู้กอง และทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหว ทารกไม่ใช่ลูกของเธอใช่ไหม ผู้กองพึมพำเสียงเบา แต่ความรู้สึกในใจเขากลับรู้ดี เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้น พวกเขาเข้ามาในห้องอย่างระมัดระวัง ท่ามกลางความสับสน และคำถามที่ยังค้างคา ผู้กองมองไปที่ทารกอีกครั้ง มันหายใจอย่างช้าๆ มือเล็กขยับเล็กน้อยเหมือนพยายามจับอากาศ ราวกับพยายามตอบคำถามที่ไม่มีใครถาม แต่ขณะที่ทุกคนกำลังตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป เบรเวอร์ก็เห่าเสียงดังขึ้น แล้ววิ่งไปที่มุมห้อง มันหยุดอยู่ตรงข้างผนัง หันกลับไปมองทุกคน และเห่าดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเห่านั้นแปลกประหลาด เหมือนมันกำลังบอกอะไรบางอย่าง บางอย่างที่พวกเขายังไม่เข้าใจ ผู้กองขมวดคิ้ว แล้วเดินไปที่มุมห้องที่เบรเวอร์ยืนอยู่ เขาส่องไฟฉายไปที่มุมที่มันเห่า แสงไฟไปสะท้อนกับบางสิ่งบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ในมุมมืด มันคือกล่องไม้เก่า ที่ปิดสนิท รอบๆกล่องมีรอยขีดข่วนและรอยเลือดเก่า ผู้กองค่อยๆย่อตัวลง เปิดกล่องช้าๆ และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาหายใจไม่ทัน ในกล่องนั้น มีบางสิ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ และมันก็ทำให้ทุกคน ตกตะลึงไปมากกว่าเดิม กล่องไม้ถูกเปิดออกช้าๆ แสงไฟจากไฟฉายส่องลงไป ในนั้น เป็นร่างของทารกอีกคน ทารกนอนนิ่ง แต่ร่างกายของมันผิดปกติ ไม่เหมือนทารกทั่วไป ผิวซีดขาวเหมือนกระดาษ และรูปร่างเล็กจิ๋วเกินกว่าจะเป็นเด็กที่เกิดมาใหม่ ทุกคนในห้องยืนอยู่ในความเงียบ สายตาจับจ้องไปยังสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะเจอ ทารกในกล่องนั้น มันไม่มีสัญญาณชีวิต แต่มันเหมือนถูกแช่แข็งในเวลากลับไป เบรเวอร์เดินเข้าไปใกล้กล่อง มันใช้จมูกดมกลิ่นเบาๆ แล้วก้มลงเหมือนรู้จักทารกในกล่องนั้น และเสียงเห่าของมันกลับมาอีกครั้ง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เหมือนมันรู้ว่า มันไม่ใช่ ทารกที่มันควรจะเป็น เสียงหนึ่งในเจ้าหน้าที่พูดออกมาช้าๆ ทุกคนยังยืนมองทารกในกล่อง และยิ่งพวกเขาดูใกล้ขึ้น ยิ่งเห็นรอยแผลขนาดเล็กที่บริเวณข้อมือและขา รอยเหล่านั้นเหมือนเป็นรอยที่มีลักษณะคล้ายกับการทดลองอะไรบางอย่าง ผู้กองนิ่งอยู่ ทุกอย่างเริ่มจะสับสน คำถามที่ไม่มีคำตอบเพิ่มขึ้นในหัวของเขา ทารกในกล่องนั้นมัน ไม่ใช่เด็กธรรมดา ทารกในผ้าห่มที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่ได้มีชีวิตเหมือนทารกทั่วไป มันหายใจอย่างอ่อนแอ เหมือนเพิ่งผ่านอะไรบางอย่างมา เหมือนมีบางสิ่งที่ดึงมันจากที่ไหนสักแห่ง และขณะเดียวกัน หญิงสาวที่นอนหมดสติ ก็กำลังจะได้รับคำตอบจากเหตุการณ์ทั้งหมด เบรเวอร์หันกลับไป มันเริ่มคำรามเสียงต่ำ เหมือนมันต้องการบอกบางอย่างให้ทุกคนรู้ ไม่ว่าจะเป็นคำตอบหรือคำเตือน ทุกคนในห้องต่างรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยความจริงที่มืดมิดและน่าสะพรึงกลัว เบรเวอร์จ้องมองไปที่หญิงสาวบนพื้น ดวงตาของมันไม่ใช่แค่ความสงสัย แต่เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ มันขยับเข้าใกล้ และหยุดลงตรงข้างร่างเธอ ผู้กองยืนมองภาพเบื้องหน้า เสียงฝนด้านนอกยังคงดังไม่หยุด แต่ภายในห้องกลับเย็นยะเยือก ทั้งจากอากาศ และจากสิ่งที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อ หญิงสาวเริ่มขยับตัว เปลือกตาค่อยๆเปิดขึ้น ช้า และหนัก เหมือนเธอเพิ่งกลับจากที่ไกลแสนไกล เธอมองไปรอบห้อง เห็นผู้กอง เห็นทารกในอ้อมแขนเขา เห็นเบรเวอร์ที่จ้องเธอไม่กระพริบตา และสุดท้าย เธอมองไปยังกล่องไม้ ทันใดนั้น สีหน้าเธอเปลี่ยน จากว่างเปล่า เป็นหวาดกลัว อย่าเปิดมัน เธอกระซิบด้วยเสียงแผ่วเบา ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก มันไม่ควรตื่นขึ้นมา ผู้กองหันกลับไปมองกล่อง ทารกในนั้นยังคงนิ่ง แต่บางสิ่งในอากาศเปลี่ยนไป อุณหภูมิลดลงรวดเร็ว ไอน้ำเริ่มเกาะตามผนังไม้ เบรเวอร์หันกลับ เห่าดังขึ้น เสียงนั้นเต็มไปด้วยความตื่นกลัว จากด้านในกล่อง มีเสียง เบา เหมือนเสียงลมหายใจ ไม่ใช่ของทารก แต่เป็นเสียงของบางอย่าง ที่กำลังขยับ ใต้ผิวหนังของร่างเล็กนั้น หญิงสาวกรีดร้อง น้ำตาไหลพราก ฉันไม่ได้จะเอามันมา ฉันแค่ทำตามเสียงนั้น มันบอกให้ฉันช่วยเด็กไว้ เสียงลมหายใจจากกล่องดังขึ้นชัดเจน ร่างของทารกที่ควรตายไปแล้ว ค่อยๆขยับนิ้วมือทีละนิ้ว ดวงตาที่ปิดสนิท เริ่มเปิดออกช้าๆ ผู้กองถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ ดวงตาทารกในกล่องนั้น ไม่ใช่ดวงตาของเด็กแรกเกิด มันลึก ดำสนิท และไม่มีแววของชีวิตมนุษย์แม้แต่น้อย ดวงตาคู่นั้นจ้องตรง ลึกเหมือนหลุมที่ไม่มีที่สิ้นสุด ผู้กองรู้ทันที สิ่งที่อยู่ในกล่องนั้น ไม่ควรมีอยู่บนโลกใบนี้ ทารกในอ้อมแขนเขาขยับตัวเบาๆ เหมือนรับรู้ถึงพลังบางอย่าง มันเริ่มร้องให้เสียงแผ่ว แต่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น หญิงสาวพยายามลุกขึ้น แม้ร่างจะอ่อนแรง แต่ดวงตาเธอไม่ละจากกล่อง มันตื่นแล้วพวกคุณไม่ควรอยู่ที่นี่ เบรเวอร์คำราม เดินวนอยู่หน้ากล่อง แล้วหยุดนิ่งจ้องตรง ขนลุกชูชันตั้งแต่หัวจรดหาง ภายในกล่อง ร่างเล็กค่อยๆยกตัวขึ้นนั่ง แม้จะไม่ควรทำได้ตามกายภาพของทารก ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีอาการเก้ๆกังๆของเด็กแรกเกิด มันแค่นั่ง นิ่ง และจ้อง รอบตัวเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ เหมือนอากาศถูกดูดออกจากห้อง ไฟฉายในมือผู้กองสั่น แสงเริ่มริบหรี่ ผู้กองตัดสินใจถอยหลัง เราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ เสียงเขาหนักแน่น แต่หญิงสาวกลับส่ายหน้า ช้าไปแล้ว จากข้างในกล่อง ทารกนั้นอ้าปาก ไม่มีเสียง แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนได้ยิน เหมือนเสียงกระซิบ ในหู ในหัว ในความคิดลึกสุด คำพูดแปลกประหลาด ภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่กลับรู้สึกถึงความเย็นเยียบ และบางสิ่งที่กำลังเข้ามาใกล้ หน้าต่างห้องสั่นไหว ลมกรรโชกพัดเข้ามาโดยไม่มีที่มา ม่านปลิวว่อน ไฟทั้งห้องดับลงทันที ท่ามกลางความมืด ดวงตาดำสนิทของทารก ยังคงลอยเด่น เหมือนเป็นดวงเดียวในห้อง เสียงของมัน เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เสียงเด็กร้อง แต่เป็นเสียง ของบางสิ่งที่เก่าแก่ และไม่ควรมีอยู่ในโลกมนุษย์ แสงจากไฟฉายดวงเดียวริบหรี่ ผู้กองยืนตัวแข็ง แขนที่อุ้มทารกตัวจริงเริ่มชา เสียงกระซิบยังคงดังก้องอยู่ในหัว เบรเวอร์หอนยาวครั้งหนึ่ง ก่อนจะพุ่งเข้าหาทารกในกล่อง เสียงปะทะดังขึ้นในความมืด ผู้กองตะโกนเรียกมัน แต่ไม่มีคำตอบ จู่ๆแสงไฟทั้งห้องก็กลับมาสว่างวาบ ทุกอย่างหยุดนิ่ง ทารกในกล่องหายไป เหลือเพียงกล่องไม้เปล่า ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียง ไม่มีพลังงานแปลกประหลาด เบรเวอร์ยืนอยู่ข้างกล่อง หอบหายใจหนัก แต่ปลอดภัย หญิงสาวทรุดลงกับพื้น ร้องไห้อย่างเงียบงัน เหมือนบางอย่างหลุดออกจากร่างเธอไปแล้ว ผู้กองถอนหายใจ ดวงตาหันกลับไปมองทารกในอ้อมแขน ยังคงมีชีวิต ยังหายใจเบาๆ เสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าหน้าที่คนอื่นๆเริ่มตามเข้ามาถึง เมื่อทุกอย่างจบลง ไม่มีคำอธิบายใดถูกบันทึกไว้ในรายงาน ไม่มีการพูดถึงดวงตาดำสนิทคู่นั้น หรือเสียงกระซิบที่ไม่มีถ้อยคำ หญิงสาวถูกนำตัวไปรักษา และเข้าสู่กระบวนการของกฎหมาย ทารกตัวจริงได้รับการดูแลจากทีมแพทย์ และในที่สุด ถูกส่งต่อให้ครอบครัวแท้จริงที่ตามหาเขามาเนิ่นนาน เบรเวอร์กลับมานอนที่มุมโปรดของมันในสถานี ทุกคนมองมันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่หมาตำรวจ แต่มันคือผู้ปกป้อง จากสิ่งที่ไม่มีใครกล้าเรียกชื่อ ผู้กองยืนมองท้องฟ้ายามเช้า แสงแรกของวันใหม่เริ่มฉายผ่านขอบฟ้า ลมหายใจเขาเบาลง แต่ลึกในใจ ยังคงจดจำดวงตาคู่นั้นไม่ลืม บางสิ่งถูกปิดตายแล้วในคืนนั้น แต่เขารู้ดีว่า ในโลกนี้ ยังมีเงาที่ไม่มีวันหลับไหล และบางครั้ง เสียงเห่าในความเงียบ คือคำเตือนสุดท้าย ก่อนความมืดจะเดินทางมาอีกครั้ง